ชีวิตของพวกเราทุกวันนี้เป็นความฝันทั้งนั้นฝันลืมตากับฝันหลับตาเนี่ยตอนนี้เราก็ฝันลืมตากัน เดี๋ยวพอเรานอนหลับเราก็ฝันหลับตาไป มีแต่ความฝันเนี่ยแล้วฝันแล้วมันก็ผ่านไปใช่ไหม ถ้าอะไรทำมาไปกินที่ไหนมาไปเที่ยวที่ไหนมามันก็หมดไปละจับมันได้ไหมจับต้องมันได้ไหมเมื่อวานนี้ไปเที่ยวที่นู่นเมื่อวานนี้ไปเที่ยวที่นี่มีความสุขเหลือหลายเดี๋ยวนี้หายไปไหนหมดละ มันก็เหมือนกับความฝันเนี่ยเมื่อคืนนี้เราฝันว่าเราไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ตื่นขึ้นมามันก็หายไปแล้ว ชาติก่อนเราเคยไปเป็นอะไร พอเรามาเกิดมาเป็นชาตินี้มันก็หายไปหมดแล้ว มันก็เป็นเหมือนกับความฝันนี่มันผ่านไปแล้ว ของทุกอย่างนี่มันเป็นเหมือนฝันเนี่ยเราเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ตอนนี้มันเหมือนของจริงเนี่ยเดี๋ยวพอเราออกจากที่นี่ไปมันก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว เป็นเหมือนความฝันไปแล้วเหมือนเมื่อเช้านี้เราไปทำอะไรมามันกลับมาไม่ได้ไหมมันไม่กลับมาแล้วล่ะ เมื่อเช้านี้เหตุการณ์ที่เราทำไปเมื่อเช้าจะดีหรือจะชั่วมันก็ผ่านไปแล้ว แต่บางทีเรายังชอบไปดึงมันกลับมา เอาอดีตอันหวานมาคิด คิดแล้วก็เศร้าอยากจะได้มันคืนมา ไปสร้างความทุกข์ให้กับใจอีก ฉะนั้นอย่าไปคิดเลยอดีตก็ผ่านไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงให้จิตอยู่กับปัจจุบันดีกว่า วิจะอยู่ปัจจุบันได้ก็ต้องมีสติคอยหยุดความคิด ความคิดความฝันเนี่ย เวลาเราคิดก็เหมือนเราฝันเนี่ย แต่ถ้าเราอยู่กับปัจจุบันก็อยู่กับความจริง แต่เป็นความจริงชั่วคราวความจริงเดี๋ยวเดียวเกิดปั๊บก็ผ่านไปแล้วเกิดปั๊บก็ผ่านไปแล้วใช่ไหมใครด่าเรามันก็ผ่านไปแล้วใครชมเรามันก็ผ่านไปแล้ว แต่เรามันชอบดึงกลับมา ใครด่าเราก็คิดบางทีเขาด่าตั้งแต่เมื่อเช้านี้ตอนนี้ยังคิดอยู่ถึงเขาด่าเราอยู่อีก คิดแล้วก็ทุกข์ไม่สบายใจ แต่ถ้าเราไม่คิดถึงมันมันก็ผ่านไปแล้วมันจะร้ายกาจขนาดไหนรุนแรงขนาดไหนมันก็ผ่านไปแล้ว จิตเราเหมือนน้ำ น้ำถ้าเราเอาอะไรโยนลงไปมันก็เกิดขึ้นขึ้นกระเพื่อมขึ้นมา แล้วเดี๋ยวพอมันกระเพื่อมปั๊บมันก็หายไปแล้วมันก็แล้วเราก็ไปทำมันใหม่ ถ้าเราไม่คิดมันก็จะนิ่งไปตลอดแต่ถ้าเราคิดมันก็กระเพื่อมกระเพื่อมขึ้นมาแล้วก็สร้างความวุ่นวายใจให้กับเราอยู่เรื่อยๆงั้นเรามาพัดหัดหยุดความคิดกันดีกว่าเพราะนั่นแหละคือความสุข ความสุขที่แท้จริงของใจเราเนี่ยอยู่ที่ความนิ่ง อยู่ที่ความไม่คิด หรือถ้าคิดก็คิดไปในทางที่มันไม่กระเพื่อม คิดไปในทางที่ไม่อยากถ้าอยากแล้วมันจะกระเพื่อม แต่ถ้าคิดไปในทางไม่อยากมันก็จะนิ่ง เช่นมันอยากได้อะไรนี่ใจมันสั่นไปหมดพอเปลี่ยนใจได้ไม่เอามันหยุดมันซะ เปลี่ยนใจไม่เอามันเสียปั๊บเดี๋ยวใจก็หายสั่น ใจก็จะนิ่งใจก็จะสงบ แล้วก็มีความสบาย